เป็นผู้รับเหมาระบบไฟฟ้าในโรงงานอุตสาหกรรม แล้วสามารถที่จะรับงานกับกฟผ.หรือว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้ไหมทำได้นะครับ เราสามารถที่จะไปลงทะเบียนเป็นผู้รับเหมาของหน่วยงานภาครัฐ หรือว่ารัฐวิสาหกิจกฟผ.เนี่ยเขาจะแยกออกจากกรมบัญชีกลาง หรือว่าระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเนี่ยเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งซึ่งผู้รับเหมาเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปขึ้นทะเบียนโดยตรงกับกฟผ.ได้เลย การลงทะเบียนนะเราสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของกฟผ.เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ด้านล่างให้นะครับว่าเป็นเว็บไซต์อะไรนะครับดำเนินการส่งเอกสารตามที่กฟผ.แจ้งมานะครับแล้วก็มีเรื่องของวิศวกรที่อยู่ในบริษัทแนบเป็นเอกสารเพิ่มเติมเข้าไป เป็นการเพิ่มงานที่ต่อยอดมาจากงานในโรงงานอุตสาหกรรม อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผู้รับเหมาสามารถที่จะเข้าไปหางานเพิ่มให้กับบริษัทตัวเอง ซึ่งงานกฟผ.เนี่ยจะเยอะมาก เราสามารถที่จะไปประมูลงานไป e-bidding ในหน่วยงานนี้ได้โดยตรง แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปลองหาข้อมูลในนี้ดู เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการที่จะหางานเพิ่มให้กับบริษัท หากเพื่อนๆนะครับสนใจนะครับหรือว่ามีข้อมูลที่อยากสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนนะครับ การขึ้นทะเบียนเป็นผู้รับเหมาของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ สามารถฝากข้อความไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ผมยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ใครมีไอเดียดีๆไอเดียเจ๋งๆก็แนะนำกันมาได้นะครับ